กินไม่ได้
อะไรกินไม่ได้
ทีนี้ลูกตาถ้าถ้าของปลอมกินไม่ได้
เหรอ
ถ้าของจริงกินได้
แล้วของรถดั้มเป็นของจริงของปลอม
ของปลอมอ่ะ
กินได้ไหม
ไม่ได้
กินแล้วท้องเป็นไง
เดี๋ยว
โอ้โห อันตราย
เดี๋ยวอื่นก็แตก
โอ้โห
เหมือนเรากินเก๋าของไก่มาที่ตกมือนะ
งั้นบอกเด็กๆซิว่าไม่ต้องกิน สวัสดีครับก่อน
ไม่ต้อง สวัสดีครับเดี๋ยวเด็กๆไม่ต้องกินนะกินที่ลูกตาถ้ากล่องกินกินได้
ถ้าของปลอม โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้แม่อานรถ
เดี๋ยววันนี้พี่น้ำ ดำ
และรถ
เกม
เกณฑ์อยู่ตรงนี้
จะมารีวิวลูกตา
เยลลี่ลูก
ที่นี่ลูกตา
พี่ดามต้องดูกล้องตรงนี้ เยลลี่ลูกตาเราสั่งมาจาก Shopee เด็กๆกินได้ไหมเยลลี่ลูกตา ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่า
มันว่า
อันต
ลาย
รายเดี๋ยวเรามาดูนะ อันนี้เราสั่งมา ใช่ใช่
ที่นี่
เพราะว่าเด็กกินแล้วท้องอักเสบ
ฮะ
เราสั่งเยลลี่ลูกตามาดูอู้
ไม่ ไม่
นี่เด็กๆดูนะ แม่อันจะ
ไม
แม่อันเอามาสอนรถดั้มกับรถเครนว่า
่ ไม่
มัน อันตราย อันนี้เป็น ของจริงมันแพงนะคะ แต่ของปลอมมันเป็นอย่างนี้ นี่ ให้เพื่อนๆดูสิ ห้ามกินใช่ไหมห้ามกินนะ
นี่ ได้มันอันตราย
อันตรายเลยนี่เยลลี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในแล้วเดี๋ยวเรามาบีบดูนะว่าอันตรายแค่ไหนเดี๋ยวเราดำลองแกะดูดิ เดี๋ยวเราดำจะแกะให้ดูนะ
แกะ
อันนี้ห้ามกินนะลูก
จำแกะไม่ได้
เดี๋ยวแม่แกะดูนะคะ ดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปล้างมือเนาะ
ใช่ ดูดิอุ้ยเด็กๆดูดู แกะก็ยากนะ พี่ดำเอาโชว์กล้องดิ โอ้โห ดูดิเขาติดกาวอะติดกาวแบบนี้แย่เลยนะคะ แกะยากมาก
ต้องแกะ
ต้องแกะแน่นๆเลยอะ ดูดิ ดูดิ ติดกาวแบบเนี้ยก็ยากของกินนะไม่น่าจะแกะยากขนาดนี้นะแม่อันว่า
ไก่กินอ่ะ
มันไม่ใช่ของกินไง มันอันตรายอะดูดิ โอ้โห
ไม่ต้องอ่านดอนโอเค
แกะไม่ได้เลยอะเดี๋ยวแม่จะลองแกะให้ดูนะ
แล้วก็ดู ก็ดู กินไม่ได้กินไม่ได้
โอเค อันนี้นะคะเป็นเยลลี่ลูกตาที่แม่อันสั่งมา
มันก็ยังเดีย
เด็กๆดูนะ โอ้โห แกะยากมากเลย อือหือ แกะแทบไม่ออกอ่ะเด็กๆอือหือ
ไก่ ไก่อร่อย
อันตรายมากๆเลยเนี่ย
มันก็ต้องไม่จีก็ต้องกินแบบนี้มันมัน
แกะไม่ได้เลยอ่ะ อือ โอ้โห เออได้ละได้ละ เดี๋ยวเรามามาบีบดูข้างในนะ ว่ามันเป็นยังไง โอ้โห เด็กๆกินแล้วมีหน้าล่ะ เขามี ลำไส้อักเสบ ดูดิ เหม็นไหมดมดิ ดมดิ
และ
กลิ่นมันแบบมันไม่มีออยนะคะเห็นไหม
แต่มัน มันเหมือนบีโบนะ
ลองบีบดูเนาะ
มันต้องเหมือนบีโบนะไม่อัน
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่บีบให้แม่แม่บีบให้ดู
มันจะเป็นสีอะไรอะเว้ย
ว้าวแต่ว่าอันนี้เป็นไส้ข้างในแต่คิดว่าไม่ไม่ควรกินเด็กๆกินแล้วท้องจะต้องเสียแน่นอนเลยอ่ะ
ใช่หนูก็เก่งอึก็แตก
อืม เออเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่รถดำก่อนว่ากินได้ทำเยลลี่ลูกตากินได้ไหมลูก
ไม่ด่า
เพราะอะไร
เพราะว่ามันมีอีกแตกดูสิ
ดูดิดูดิมันไม่น่ากินเลยเนาะ บอกเด็กๆเสี้ยนอันตรายนะ
อะไร ดูดูนี่จะยกเกดูไปดัง
เอาดูตาดิเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่า
เลย แล้วก็ต้องไปตาม
มันเป็นอย่างนี้ได้เห็นไหมเด็กๆมันไม่มีออย ค่ะ
อุ้ยตาบอดเลย
แล้วก็ลูกละไม่ถึงสิบบาท
ยังไม่จะไม่ตามันแตกอ่ะ
ตาแตกของปลอมไหมของปลอมของปลอมโอเคคลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูว่าเด็กๆอย่าไปสั่งนะ เนี่ยไม่น่ากินเลยไม่มีออยมือก็มันมากกินแล้วกินแล้วเป็นไงนะรถดำท้องเสีย
ท้องเสีย โอ้ย
โอเคคลิป
มันก็นุ่มนะ
คลิปนี้เราต้องสวัสดียัง
แม่ครับมันก็ อ๋อมันมันเหม็น
เหม็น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 บอกเด็กๆห้ามกินบอกเด็กๆห้ามกิน
ห้ามกินนะมันเหม็นลองลองหอมมาดิ
แหละเหม็นจริงๆอ่ะ กินแล้วท้องเสียเนาะ
ดูดิ
โอ้ ซูมดูดิกินแล้วท้องเสีย
ดวงกลมนี้กินไม่ได้นะ
ไม่ได้มาตรฐานนะคะโอเคคลิปนี้รถดำก็จะ ไปแล้วสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ แต่แต่ดูมันจะมาเออ
เยลลี่
นี่ลูกตาแต่มันมีเด็กข้างในกูจีมันสีนี้เลยอันนี้สีอะไรก็ไม่อัน
สี เอาใหม่ใหม่ พี่ดำถืออะไรอยู่ลูก
สีนี่ตา
มันเป็นยังไง
โอ้ยมันมันเป็นแบบนี้ดูสิ
โอ้ไม่น่ากินเลยเนาะ มันไม่มีออยใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็เจียเนาะ
ใช่ท้องเสียใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็อึแตกไปหมดเนาะ
เออใช่ห้ามกินเนาะ บอกเด็กๆเนาะว่ากินไม่ได้นะครับเพราะว่าเยลลี่ลูกตาที่ราคาถูกๆอ่ะมันไม่ได้มาตรฐาน ถ้าของของที่มันแบบ อ่ามีคุณภาพราคามันจะค่อนข้างสูงนะ
บอมอันไหนบอมอ่ะอันไหนบอม
อันนี้ปลอม วันนี้เราซื้อในเว็บปลอม
แวะ
ของปลอมแน่นอนเลย
มันมันมันเหนียวเหนียวแล้วก็
ใช่มือก็มันด้วย
อยากกินดิ
อย่ากินเหม็นเนี่ยแล้วเคนบอกเหม็น
กินไหม เหม็นเหรอ
นี่แมันให้ดูแมันให้ดูนี่เราซื้อมา ไม่ไม่ได้มาตรฐาน
มันได้เนาะ
ใช่ ไม่ได้มาตรฐาน
ตายตายไปแล้วน้องเกดบีบมันเนาะตรงนี้อันนี้ก็ตายเนาะ
โอ้
กินไม่ได้
อะไรกินไม่ได้
ทีนี้ลูกตาถ้าถ้าของปลอมกินไม่ได้
เหรอ
ถ้าของจริงกินได้
แล้วของรถดั้มเป็นของจริงของปลอม
ของปลอมอ่ะ
กินได้ไหม
ไม่ได้
กินแล้วท้องเป็นไง
เดี๋ยว
โอ้โห
แต่เดี๋ยวอื่นก็แตก
อันตราย โอ้โห
เหมือนเรากินเก๋าของไก่มาที่ตกมือนะ
งั้นบอกเด็กๆซิว่าไม่ต้องกิน สวัสดีครับก่อน
ไม่ต้อง สวัสดีครับเดี๋ยวเด็กๆไม่ต้องกินนะกินที่ลูกตาลถ้ากล่องกินกินได้
ถ้าของปลอม โอเค